สวัสดีค่ะจ้าจ้าพนิตานะคะ รายงานตัวค่ะ วันนี้ได้รับกล่องพัสดุประเภท EMS นะคะ จากร้าน Amy Shop ค่ะ ซึ่งจ้าจ้าก็จะมาแกะกล่องพัสดุนี้นะคะ ว่าในกล่องนี้บรรจุอะไรมา จริงๆแล้วรู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็นอะไร คือจ้าจ้าค่ะ ออเดอร์กระเป๋าใส่สตังค์ไว้ ก็หลายใบพอสมควรนะ ทีเนี้ยจ้าจ้าก็จะทำการแกะดูค่ะว่าของที่จ้าจ้าสั่งมันครบตามจำนวนที่จ้าจ้าได้สั่งไปหรือเปล่า ก็เริ่มแกะกันเลยนะคะ โอ้ my god นะคะเริ่มแกะกันเลยค่ะ โดยภายนอกนะคะกล่องพัสดุนะคะ ก็ค่อนข้างแน่นหนานะคะ แต่ค่อนข้างปลอดภัยอะค่ะ โดยดูจากลักษณะของตัวกล่องที่แพ็คเกจจิ้งมานะคะ แล้วก็กล่องที่แพ็คมาค่ะ ค่อนข้างปลอดภัย อุ๊ย ไข่โอเค น่าจะติด โอเค ทีนี้เรามาเปิด เอ้ย เขาแถมของแถมมาด้วยแหละ นี่ไง เฮ้ย น่ารักจังเลยอ่ะเนี่ย ของแถม นี่ของแถมมีตั้ง3ใบแน่ ขอบคุณนะคะ โอเค เดี๋ยวเช็คกระเป๋าก่อนมีทั้งหมด 1 2อันนี้ของแถม 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ครบค่ะ ครบ สินค้าส่งมาครบ ถ้างั้นเดี๋ยวขอดูสินค้าก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงอ่ะจะรีวิวให้นะ โอเค